ใช้ท่อ พี วี ซี ยาว สิบ เซนติเมตร ทำการเสียบเข้ากับปลายด้านหนึ่งของท่อ พี อี แบบนี้นะครับ โดยให้ดันเข้าไปให้ได้ลึกที่สุดนะครับ หรือประมาณเกือบครึ่งของท่อ พี วี ซี นะครับ ได้แบบนี้แล้วก็นำปลายอีกด้านหนึ่ง มาทำการเสียบเข้าแบบนี้ได้เลยนะครับ ดันเข้าไปให้ลึกนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับท่อ พี อี ที่ผมใช้ต่อในครั้งนี้นะครับ มีขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ท่อ พี วี ซี เป็นท่อน้ำทิ้งของแอร์นะครับ นี่นะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ บริเวณรอยต่อก็ไม่มีน้ำหยดหรือน้ำซึมออกมาเลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีต่อท่อ พี อี ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ